สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่หนึ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้เดือน 11 นะฮะพี่หนึ่งมีโปรโมชั่นดีๆนะฮะเราจะจัดโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 11 นะครับจนถึงวันที่ 31 เดือน 11 นี้นะครับ ใครนะฮะที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ป.ธนพัฒน์ 2010 นะครับ เรามีโปรโมชั่นว้าวๆเลยนะฮะไม่เคยแจกแบบนี้นะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับครบรอบ 13 ปีของเรานะฮะเราแจกชุดนี้เลยครับผมถ้าใครนะครับซื้อชุดช่วงล่าง Old Man Emu นะครับแบบ full set ครับเช่นโช้คสปริงแหนบนะครับโช้คสปริงสปริงนะครับหรือว่าโช้คสปริงนะครับเราจะแจกอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ camping นะฮะชุดตัวจี๊ดของเรานะฮะเป็นเก้าอี้ Old Man Emu นะฮะแบบที่พี่หนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะครับมีรุ่นของ Air Locker ด้วยนะฮะแล้วก็รุ่น BT51 นะฮะเราจะแจกเลยนะฮะมูลค่านะครับร่วม 4,000 บาทนะครับเราแจกให้ฟรีๆนะครับเพียงแค่คุณนะครับซื้อชุดช่วงล่าง Old Man Emu กับเรานะครับแบบ Full Set นะครับไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Pajero นะครับ Fortuner Ford Ranger Next Generation นะครับ Isuzu D-Max นะครับเราแจกเลยครับถ้าเป็น Full Set นะครับเราแจกให้ครับอย่าลืมนะฮะของที่เราแจกไม่ใช่ของกะโหลกกะลานะครับเราให้ชุดเก้าอี้นะครับ Old Man Emu นะครับมูลค่าร่วม 4,000 บาทนะครับเราแจกให้คุณฟรีๆครับผมถ้าอยากได้นะครับอย่าลืมติดต่อมาที่เรานะครับทาง Line @p2010 นะครับ ป.ธนพัฒน์ 2010 ครับเราจัดหนักจัดเต็มครับมาไม่ถูกนะครับมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสอบถามมาที่ Line แอดเราได้เลยครับหวังว่าทุกคนนะครับจะชอบโปรโมชั่นชุดนี้ของพี่หนึ่งนะครับ